ເພິ່ນກະຄ່ອນຂ້າງລະມີ ເຂົາเอิ้นเป็นแม่เลยซะเนาะ เพิ่นจะว่าแม่ค้าเนาะ ก็คือแม่เพิ่นก็ได้เอาให้เลย เพิ่นบอกว่า เอ้ย ไม่เอาตังค์ ให้ฟรี ให้กินฟรี ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะ เฮารู้สึกว่า โอ้ มันแบบทัชนะทุกคนนะ มันทัชอยู่ที่จิตใจนะทุกคนเนาะ ก็คือว่าเฮาก็คือโอ้ลมกันแล้ว เพิ่นก็ฮู้แล้วว่าเฮาก็มาจากประเทศลาว มาจากหลวงพระบางซี้นะทุกคนเนาะ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ สวัสดีครับ ຂໍຕ້ອນຮັບທຸກຄົນນະ ເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເມືອງຫຼວງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ກູດເອງກໍຈະມາເລົ່າປະສົບການ ຫຼືວ່າເລື່ອງລາວທີ່ປະທັບໃຈ ໃນການที่ກູດເອງກໍໄດ້ມີโอกาสเนาะ ไปที่ประเทศไทยเนาะ ที่ผ่านมาเนาะ ກູດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາເລົ່າໃຫ້ທຸກໆຄົນໄດ້ຮັບຮູ້ແລ້ວກໍຮັບຟັงກັນເນາະ. ອັนนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของกูดนะทุกคนเนาะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของกูด ซึ่งกูดได้เข้าไปที่ประเทศไทย แล้วก็ไปสัมผัส แล้วก็ได้ไปเห็นเนาะ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็มื้อนี้ก็จะมาเล่าเนาะ เกี่ยวกับเป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ แต่ว่าเทื่อนี้ก็ได้มีโอกาสไปเพียงแต่อยู่ในจังหวัดเนาะ เป็นในจังหวัดที่ใกล้เคียง หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับทางประเทศลาวเท่านั้นเนาะ กะซึ่งว่ากูดก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันเลย ในที่ผ่านมาเนาะ กูดเองก็ได้ไป บ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดขอนแก่นเนาะ ขอนแก่นก็จะมีอุดรแน่ ก็จะมีจังหวัดพะเยาแด่ จั่งซี้เนาะ ที่กูดได้ไปเนาะ คร่าวๆทุกคนเนาะ แล้วก็ทีนี้กูดจะมาเล่าเนาะ ก็คือว่าทำอิดเนาะ ที่กูดได้เข้าไปที่ประเทศไทย สิ่งแรกๆเนาะ ที่เห็นแล้วก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าประทับใจเลยนะทุกคน นั่นก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางเนาะ เส้นทางแน่นอนหลายๆคนก็ฮู้จักกันดีเนาะ ก็คือเส้นทางคมนาคมอยู่ทางประเทศไทยนี่ก็เป็นอีกตื่มสิ่งหนึ่งที่ได้สร้างความสะดวกสบายเนาะ อำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้คนไปมาเนาะ การสัญจรไปมานี่ก็มีความสะดวกสบายหลายนะทุกคนเนาะ แล้วก็การไปมาหาสู่กันนี่บอกเลยว่าแบบง่ายนะทุกคนเนาะ ก็คือตามที่กูดคิดว่านะ เส้นทางดีเนาะ เส้นทางดี เส้นทางสะดวกสบาย อยู่ไสก็ต้องมีการพัฒนาไปเนาะ ก็ตามที่ฮู้มาเนาะ บ่ว่าจะเป็นบรรดาบ้านเนาะ เป็นบรรดาบ้าน คือลาวเฮาจะเป็นบ้านบ่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะ หนทาง ถนนหนทางนี่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ บ่แม่นค่อนข้างนั่นแหละ ก็คือหนทางนี่จะดีเลยนะทุกคนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะบ่ได้มีละ เป็นทางแบบทางดินแดง หรือว่าทางฝุ่นจั่งซี้เนาะ ก็ถือว่าบ่เห็นมีกันแล้วนะทุกคนเนาะนะ ทุกซอยทุกต่างๆนี่ก็จะมีเส้นทางนี่แบบปูคอนกรีตเข้าถึงหมดเลยนะทุกคนเนาะ ก็อาจจะมี แต่ก็จะเป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆ คือเข้าไปแรกๆก็คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือจะเป็นเส้นทางเนาะ เส้นทางมีความสะดวกสบายหลายเนาะ บ่ค่อยที่จะเป่เพเนาะ สิ่งทำอิดที่กูดเข้าไปแล้วก็พบเห็นตอนที่ไปที่ประเทศไทยนั้นเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สองมานะ สองมานี่ก็คือเว้าเรื่องเกี่ยวกับค่าครองชีพเนาะ ค่าครองชีพอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็กูดก็ต้องยอมรับเลยว่า อยู่ประเทศไทยเนาะ ค่าครองชีพนี่ค่อนข้าง คันถ้าว่าไล่เป็นเงินไทยนะ ก็คือไล่เป็นเงินบาทไทยเนาะ หรือว่าประชาชนคนไทยที่อยู่ทางประเทศก็อาจจะเบิ่งว่าค่าครองชีพยังค่อนข้างที่จะต่ำเนาะ ค่อนข้างต่ำ ความหมายคือว่าเงินที่ใช้เนาะ นับตั้งแต่ 1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาทจั่งซี้ อยู่ฝั่งไทยก็ยังคงซื้อเครื่องบริโภคได้นะทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มบ่ หยังต่างๆ จั่งซี้เป็นต้นเนาะ แม้กระทั่งเงินเหรียญเนาะ เป็น 1 บาท 2 บาท 3 บาท เพิ่นก็ยังใช้อยู่ แล้วก็อันนี้ตามความคิดของกูดได้เนาะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะทุกคน กูดคิดว่าอยู่ทางประเทศไทยอาจจะบ่ค่อยเห็นในการเปลี่ยน หรือว่าพิมพ์ธนบัตรออกใหม่เนาะทุกคน อาจจะเป็น บ่ได้แบบ บ่ได้มีการพิมพ์ธนบัตรที่ออกใหม่ ลักษณะแบบเปลี่ยนแบงก์บ่ ตัวอย่างสมมุติว่าแบงก์หมื่น แบงก์แสน หยังต่างๆ นี่เป็นต้นเนาะ ก็กูดเองก็บ่ค่อยเห็นเนาะทุกคน อันนี้ก็บ่ฮู้เช่นเดียวกันนะ สำหรับส่วนตัวของกูดเบิ่งรู้สึกว่าบ่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าสำหรับไผที่มีข้อมูลก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้เนาะ ก็คือคันถ้าว่าคือกูดไปซี้เนาะ ก็คือมีเงินประมาณ 1,000 2,000 บาทจั่งซี้เนาะ หรือว่าเป็นเงิน 500 600 จั่งซี้ ก็การใช้จ่ายก็ยังรู้สึกว่า ก็บ่ค่อยที่จะสิ้นเปลืองหลายนะ คันถ้าว่าเป็นการเฮาซื้อกินทั่วไปนะทุกคนเนาะ บ่รวมเรื่องไปหลิ้นไปกินซะเนาะ อันนี้ก็คือหมายความว่าค่าครองชีพค่อนข้างที่จะต่ำเนาะ แต่ว่าแน่นอนเนาะ คือกูดเองเป็นคนลาวซี้เนาะ ไปที่ประเทศไทย ถ้าว่าในเมื่อก่อนที่เงินกีบยังบ่ทันอ่อนค่านี่ก็ถือว่าก็การค่าใช้จ่ายก็อาจจะบ่ได้สิ้นเปลืองหลายเนาะ แต่ว่าบัดนี้ก็ด้วยความที่ว่าคือเฮาฮู้กันดีเนาะ ด้วยเศรษฐกิจโลกแด่ อัตราเงินเฟ้อแด่ อยู่ลาวเฮาก็เงินกีบก็ราคาลงจั่งซี้ ก็ไปก็อาจจะได้ใช้จ่ายสูงในการแลกเปลี่ยนเงินบาทไปเนาะ แต่คันถ้าว่าเป็นคนไทยเองเนาะ ที่อยู่ทางประเทศไทยจั่งซี้เนาะ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ยอมรับเลยว่าค่าใช้จ่ายก็อาจจะบ่ได้สูง หรือว่าค่าครองชีพก็ค่อนข้างที่จะต่ำเนาะ คือประชาชนทั่วไปก็ใช้เงินก็ยังสามารถใช้เป็นเงินเหรียญเนาะ เงิน 1 บาท 2 บาทได้เนาะ สิ่งหนึ่งที่กูดเองก็รู้สึกว่าเฮ็ดให้รู้สึกว่าเนาะ ก็ค่าใช้จ่ายอยู่บ้านเขาเจ้าก็ค่อนข้างที่จะบ่ได้ คิดว่าน่าจะบ่ได้สิ้นเปลืองหลายนะทุกคนเนาะ แล้วก็สองมาเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาฮู้กันเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตเอง บริโภคเองเนาะ ใช้จ่ายเองภายในประเทศเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ ກູຮູ້ສຶກວ່າມັນດີເນາະຢູ່ນີ້ ເພາະວ່າຄືເຮົາເຫັນເນາະ ສິນຄ້າທຸກໆສິนค้า ຄືເຂົ້າໄປຫ້າງສັບພະສິนค้าต่างๆ ຂອງทางประเทศไทยเนาะ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຫ້າງ 7-Eleven ຫຼືວ່າແມ້ກະທັ່ງຫ້າງໃຫຍ່ໆຕ່າງໆ ส่วนใหญ่ก็สินค้าก็เป็นของประเทศไทยเนาะ เพราะว่าประเทศไทยคือฮู้กันดีเนาะ เป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตเนาะ มีโรงงานผลิตอุตสาหกรรมหลายเนาะทุกคน สินค้าต่างๆ เข้าไปจั่งซี้เนาะ ก็จนว่าเฮ็ดให้ทางคือประเทศลาวจั่งซี้ก็ต้องได้มีการนำเข้าเนาะ ทางประเทศไทยเนาะ คือทุกคนฮู้แหละ อยู่ทางฝั่งลาวก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ปราศจากบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าใช้กันมาโดนแล้วแหละเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินเนาะ หรือว่าจะเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนาะ แม้กระทั่งนับตั้งแต่ซันไลล้างถ้วยพู้นแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไปฮอดแฟบ ไปหยังต่างๆ จั่งซี้ก็ต้องยังคงนำมาจากทางประเทศไทยเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้แหละสิ่งที่กูได้เข้าไปในประเทศไทยแล้วก็เฮ็ดให้กูได้เห็นเนาะ แล้วก็ต่อมาก็คงจะเป็นเว้าเรื่องอาหารการกินเนาะ อาหารการกินนะของทางประเทศไทยนี่ บอกเลยว่า โอ้ มีหลากหลายนะทุกคนเนาะ คือกูดไปนี่ก็บางทีก็จนบ่ฮู้เนี่ยสิเลือกซื้อนะทุกคนเนาะ คือตัวอย่างเป็นอาหารอันแบบสตรีทฟู้ดบ่ หรือว่าจะเป็นอาหารทั่วไปจั่งซี้เนาะ มีหลายๆ อย่างให้เฮาได้เลือกซื้อ ได้เลือกกินนะทุกคนนะ แต่ว่ากูดเองก็เลยบ่ถือ แล้วกูดเองก็อาจจะบ่ทันได้ฮู้เมนูหยังหลากหลายเนาะ อยู่ที่ประเทศไทยเทื่อเนาะ แต่ก็ที่คุ้นเคย <laughs> ที่ฮู้กันดี ที่กินเนาะ คันอยู่ฝั่งลาวก็กิน ก็บ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอิหยัง เช่นว่าบรรดาคะน้าหมูกรอบบ่ หรือว่าจะเป็นอิหยังอีก เป็นผัดไทยจั่งซี้เนาะ แล้วก็จะมีอิหยังตื่ม เป็นเฝอเฮือ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือจั่งซี้เนาะ แล้วก็จะมีอิหยังอีกเนาะ ก็ยังคงมีหลายอย่าง ผัดซีอิ๊วซี้ มีประมาณนี้นะทุกคนนะ ที่กูดพอฮู้เมนู แล้วก็รู้สึกว่าแบบราคาก็ คันถ้าว่าเทียบใส่อาหารก็ถือว่าบ่ได้แพง บ่ได้แพงหลาย คันถ้าว่าเป็นเงินบาทไทยนะทุกคน แล้วก็กินอิ่ม <laughs> เนาะ แล้วก็พอดิบพอดีกับราคาเนาะ พอดิบพอดีกับราคาที่เฮาซื้อนั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วก็สิ่งที่กูประทับใจอีกตื่มสิ่งหนึ่งที่สุดเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเรื่องแท้ เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนาะ ที่กูได้ไปอุดรธานีนะทุกคนเนาะ อุดรธานีเนาะ สำหรับไผที่อยู่จังหวัดอุดรเนาะ ก็อาจจะฮู้ดีเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นอยู่ที่เซเว่นเนาะ จะมีฮ้านเซเว่นอีเลฟเว่นฮ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ เขตบริเวณโฮงหมอ Bangkok Hospital นะทุกคนเนาะ ซึ่งอยู่ในนั้นก็จะมีเซเว่นฮ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ แต่บ่ได้อยู่ในตึกนั้นนะ แต่ว่าจะอยู่แคมทาง ริมทางนะทุกคนเนาะ ກໍຈະມີຮ້ານໝາກໄມ້ ກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍໝາກໄມ້ສົດ ແລ້ວກໍຈະມີຮ້ານກ່ຽວກັບຂາຍອັນນ່າ ເຂົ້າຕ່າງໆ ຢູ່ຕົງໜ້າ ທາງໜ້າເຊເວັ່ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າມື້ນັ້ນນະ ກູດເອງກໍໄດ້ໄປແວະຊື້ຜົນລະໄມ້ ແລ້ວໄປແວະຊື້ໝາກໄມ້ສົດກິນນະທຸກຄົນເນາະ. ກູດກໍສັ່ງຖາມປົກກະຕິຫັ້ນແຫຼະ ເພາະຖາມຊື້ປົກກະຕິທົ່ວໄປເນາະ ໃນລາຄາອີ່ຫຍັງຕ່າງໆໄປ ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຄນຕາລູບບໍ່ໄປ ແຕ່ເຜອີນວ່າກູດໄດ້ໄປເຫັນສົ້ມເນາະ ແຕ່ວ່າໃນຄວາມຈິງນະ ກູດກະຊື້ກ່ຽວກັບໝາກໂມກັບແຄນຕາລູບມັນຍັງຫຼາຍຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າກູດພຽງແຕ່ຢາກໄດ້ສົ້ມປະມານໜ່ວຍສອງໜ່ວຍ ຢາກຂໍຊື້ເພິ່ນ ຢາກຂໍແບ່ງເພິ່ນຈັກໜ່ວຍສອງໜ່ວຍ ເພື່ອແບບຄົນດຽວກິນເດ້ເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍ ກໍຂໍຊື້ປະມານໜ່ວຍສອງໜ່ວຍ. ແຕ່ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່ວ່າສິ່ງທີ່ແມ່ຄ້າເພິ່ນໄດ້ບໍລິການຕໍ່ກູດນະ ກໍຄືເພິ່ນໃຫ້ຟຣີນະທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ຟຣີ ຈົນເຮັດໃຫ້ກູດ ເຮີ້ຍ ເຮົາຮູ້ສຶກແບບດີນະທຸກຄົນ ເປັນຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ມັນດີຕໍ່ໃຈນະທຸກຄົນ. ກໍຄືເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງລະມີ ເຂົາເອີ້ນເປັນແມ່ແລ້ວຊັ້ນເນາະ ເພິ່ນຈະວ່າແມ່ຄ້າເນາະ ກໍຄືແມ່ເພິ່ນກໍໄດ້ເອົາໃຫ້ເລີຍ ເພິ່ນບອກວ່າ ເອີຍ ໄມ່ເອົາຕັງ ໃຫ້ຟຣີ ໃຫ້ກິນຟຣີ ໄມ່ເປັນໄລ ປະມານນີ້ນະ. ເຮົາຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ ມັນແບບທັດນະທຸກຄົນນະ ມັນທັດຢູ່ທີ່ຈິດໃຈນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືວ່າເຮົາກໍຄືໂອ້ລົມກັນແລ້ວ ເພິ່ນກໍຮູ້ແລ້ວວ່າເຮົາກໍມາຈາກປະເທດລາວ ມາຈາກຫຼວງພະບາງຊີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ ກູດເອງກໍບໍ່ຮູ້ຊິວ່າຈະ ນອກຈາກຄຳວ່າຂອບໃຈ ຫຼືວ່າຂອບຄຸນເນາະ ຂອບຄຸນກັບທາງແມ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ເພິ່ນເອົາໝາກໄມ້ມາໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ. ສິ່ງທີ່ສະແດງເຖິງຄວາມມີນ້ຳໃຈເຊິ່ງກັນແລະກັນເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະນ້ອຍ ບໍ່ວ່າຈະຫຼາຍ ລ້ວນແຕ່ເປັນສິ່ງທີ່ດີ ສິ່ງທີ່ດີຕໍ່ຈິດຕໍ່ໃຈຂອງຄົນເຮົາຢູ່ແລ້ວນະທຸກຄົນເນາະ. ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນທີ່ເພິ່ນເອົາມາ ເຮົາກໍມີການຢືນໂອ້ລົມກັນຢູ່ຫັ້ນພໍສົມຄວນນະທຸກຄົນເນາະ ຢືນໂອ້ລົມກັນ ເວົ້າຈາກັນ ກໍມີການໄຖ່ຖາມແລ້ວ ແມ່ເຄີຍໄປທ່ຽວປະເທດລາວບໍ່ ຫຍັງຕ່າງໆ. ແຕ່ສ່ວນໃຫຍ່ ຄັນຫາກວ່າຢູ່ທາງອຸດອນ ໜອງຄາຍປະມານນີ້ ກໍສ່ວນໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຄືຢູ່ໃກ້ໆຊາຍແດນນັ້ນ ກໍຈະເປັນທາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເພິ່ນກໍອາດຈະມີແຕ່ມາທ່ຽວແຖວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນບໍ່ ຕ່າງໆ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຜ່ານມາທີ່ຫຼວງພະບາງເທື່ອ. ແຕ່ດຽວນີ້ບອກແລ້ວນະທຸກຄົນ ກໍຄືໃຜທີ່ຈະມາຫຼວງພະບາງ ຫຼືວ່າຄືກູດນີ້ເນາະ ອອກຈາກຫຼວງພະບາງໄປທີ່ ຕົວຢ່າງວ່າເຂດຂອນແກ່ນນີ້ກໍໃຊ້ເວລາບໍ່ດົນນະທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເນາະ ກໍຄືພຽງແຕ່ 4-5 ຊົ່ວໂມງກໍຮອດເນາະ. ອັນນັ້ນໜຶ່ງທີ່ປະທັບໃຈ. ອີກຕື່ມສິ່ງປະທັບໃຈກໍຄືວ່າ ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືກູດໄດ້ ທີ່ຜ່ານມາກໍຄືຂີ່ລົດໄຟເນາະ ນັ່ງລົດໄຟຂອງ ເປັນຖ້ຽວຂອງຂອນແກ່ນມາທີ່ດ່ານນະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າມາທີ່ເຂດແຖວໜອງຄາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍສິ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ກູດຍິ່ງຕົກໃຈໄປກວ່ານັ້ນກໍຄືວ່າຄ່າໂດຍສານເນາະທຸກຄົນ ຄືເຮົາຮູ້ຄ່າໂດຍສານມີແຕ່ 35 ບາດເນາະ 35 ບາດ ຄັນຕົກເປັນເງິນກີບກໍປະມານ 21,000 ກີບເນາະທຸກຄົນ ປະມານ 20,000 ປາຍກວ່າກີບ ເຊິ່ງມັນ ຄັນຖ້າວ່າເປັນເງິນກີບ ຖາມວ່າຖືກບໍ່ ມັນຖືກນະທຸກຄົນເນາະ ກັບການເດີນທາງດ້ວຍໄລຍະທາງທີ່ຄ່ອນຂ້າງໄກເດ້ທຸກຄົນເນາະ 3 ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ມີແຕ່ 21,000 ກີບ ເຮີ້ຍ ມັນຖືກນະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍ ກະຄືທຸກໆຄົນໄດ້ຄອມເມັນເຂົ້າມາແລ້ວວ່າ ມັນເປັນລົດໄຟບໍລິການສະເພາະທ້ອງຖິ່ນເນາະ ໃຫ້ແກ່ບັນດາພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນໄປມາຫາສູ່ກັນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງເຮັດໃຫ້ຮູ້ສຶກວ່າ ເອີຍ ມັນກໍຍັງມີຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນປະເທດໄທທີ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ໄປຮູ້ເລື່ອງຫຼາຍລາວທີ່ແບບວ່ານະ ກະມັນເປັນສິ່ງທີ່ດີ ແລ້ວກະຮູ້ສຶກວ່າ ກະຕາມທີ່ຫຼາຍໆຄົນວ່າແລ້ວນະ ປະເທດໄທ ກະສົມກັບທີ່ທຸກຄົນວ່າປະເທດໄທເປັນໜຶ່ງໃນປະເທດທີ່ ໜຶ່ງ ວ່າເລື່ອງຄວາມທັນສະໄໝແດ່ເນາະ ແລ້ວສອງມາວ່າເລື່ອງ ເອີ້ນວ່າການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນເນາະ ສັງຄົມອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ກໍຖືວ່າດີນະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນເລື່ອງລາວປະທັບໃຈທີ່ກູດເອງໄດ້ໄປພົບໄປເຫັນນະທຸກຄົນເນາະ. ທີ່ຈິງກໍຍັງມີຫຼາຍໆຢ່າງນະທຸກຄົນ ຄັນຖ້າຈະເລົ່ານີ້ກໍບອກເລີຍວ່າ <laughs> ເລົ່າບໍ່ເບິດເນາະ ໃນຊ່ວງທີ່ໄປ ເຖິງແມ່ນວ່າເປັນຊ່ວງໄລຍະສັ້ນ ແຕ່ມັນກໍຍັງສຳຜັດໄດ້ຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ທີ່ເຮັດໃຫ້ກູດໄດ້ໄປໃນຊ່ວງນັ້ນເນາະ. ເອົາລະ ຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍດຽວໂອກາດໜ້າເນາະ ເຮົາມີເລື່ອງລາວປະເພດໃດ ກູດເອງກໍຈະມານັ່ງເລົ່າ ມານຳບອກທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ ກໍຢ່າລືມໃນການທີ່ຈະແລກປ່ຽນຄວາມຄິດເຫັນ ແລ້ວກໍຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ທີ່ຊ່ອງບ່າວເມືອງຫຼວງຂອງກູດ ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງກູດເດີເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຈະໃກ້ 10,000 ຊັບສະໄຄຣບ໌ແລ້ວ ເຢ້ເນາະ ກໍຍ້ອນມາຈາກການສະໜັບສະໜູນຂອງຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນເດີເນາະ. ເອົາລະ ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.